เปลี่ยน
พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
จังหวะใครดีกว่า
ศึกวันทรงชัยนะครับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ชัยพยายามจะถีบซ้าย
จัดเอาไว้น่าดูน่าชมเหลือเกินครับวันที่ สิบแปด มิถุนายน คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองครับ
ชัยนั้นมีความมั่นใจครับเด็กคนนี้ต้องบอกว่าอีโก้ในตัวเองสูงครับ
จากเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครครับยอดมวยบางประกอกนะครับเจอกับสรรชัย
วางแข้งขวาพยายาม พยายามโต้ด้วยขวา
ศิษย์สารวัตรจีครับจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ
ต่อยทำตาเดียวกันเลยครับกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วก็วางแข้งขวา
ก็ ชกกันเป็นคู่ประกอบรายการศึกวันทรงชัยเมื่อ
วัดระยะถีบซ้าย
เก้าปีที่แล้วครับ
มีบนสลับล่างครับ
ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับแฟนมวย หมดยกแรกนะครับ
นี่ครับแหย่ด้วยซ้ายแล้วก็พยายามจะ
พระจันทร์ฉายต่อ ห้าสาม ครับยกนี้ยกที่สองนะครับ
วางแข้งขวาสูงครับสัญชัย
ก็เรื่องของชื่อเสียง
พระจันทร์ฉายนั้น
บารมีมวยนี่
รู้ทางครับ
ดีกว่าแล้วครับทางด้านพระจันทร์ฉาย ส่วนสรรชัยก็ไม่ธรรมดาครับ
ไม่เก่งจริงไม่
กระดูกแข็งโป๊กครับ
แพรวพราวจริงนั้นผ่านพระจันทร์ฉายยาก
ประเภทเด็กดองนะครับไม่โตไปจากนี้เลยครับไม่เกินร้อยห้านะครับสรรชัย
แข้งซ้ายสลับเหมือนกันครับสรรชัยโอ้ยเบียดเข้าไป
แม่แต่ต่อยมานานครับ
เกี่ยวแล้วคืน
สรรชัยคนนี้
แม่ ดึงตัวได้สวยครับสัญชัย
สุดยอดฝีมือด้วยกันทั้งคู่แล้วครับชิงจังหวะ ชิงเหลี่ยมครับคู่นี้
ครับกระแทกแยบ
ถือเป็นคู่มวยคลาสสิกรุ่นเล็กเลยครับ นำมาแฟนมวย
โยกเข้า
นำมาให้แฟนมวยได้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
เจอแข้งขวาของสรรชัยเหมือนกัน
สรรชัยดักเตะขวา
เริ่มจะจับทางได้เหมือนกันครับ
พระจันทร์ฉายขยับเดินเข้าหาเลยครับ
ซ้ายแย่ซ้าย
เปิดเกมเลยครับ
จันฉายเบียดเข้าไปอืดูครับวางแข้งขวา
ก็ หนุ่มกว่าสดกว่าแล้วครับ
เลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
แม่พระจันทร์ฉายช่วงนั้นนี่
โอ้โหโต้โดยขวาสวยเหมือนกัน
ต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งรุ่นเล็กเลยครับ
ขยับเข้ามา จันฉายโยก
ของสายศึกวันทรงชัย
วางซ้ายยังวืดครับ
ชกกับใครต้องต่อน้ำหนักให้ตลอดครับแล้วก็
จังหวะยัง ไม่ดี
เสียเปรียบรูปร่างตลอดนะครับ
เบียดเข้าไปใกล้
ชิงจังหวะกันอยู่ครับช่วงยกที่สองยังไม่เร่งอะไรมากมายครับ
ๆจิ้มด้วยขวาสอดใน แล้วดูจังหวะไล่แขนของพระจันทร์ฉายครับ
ก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง
ฝีมือก็จริงนะครับพระจันทร์ฉายแต่ไม่ได้แพ้เข่าครับ
กดไลค์กดแชร์ครับ ช่อง หนุ่ยไดโน Channel มีคู่มวยสำคัญสำคัญคู่ที่แฟนมวย
ซ้าย
ให้ความสนใจในอดีตแบบนี้ครับ
เผลอนี่ซ้ายขึ้น
เอามาให้ชมกันเป็นประจำทุกๆวันครับ
ทีครับพระจันทร์ฉาย
ก็ กดกระดิ่งเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาด
ซ้ายแล้วก็พยายามจะ
ชม สุดยอดคู่มวยแบบนี้ครับ
วางแข้งขวาแต่ยังไม่สำเร็จครับ
ก็คัดมาแล้วทุกคู่แล้วครับคู่ที่แฟนมวยอยากชมแล้วครับถึงแม้ว่า
ล็อกใน
จะชกกันไปแล้วแต่ว่าเอามาให้ชมอีกก็ยังน่าดูอยู่
แต่พยายามที่จะลัดล่างและเททิ้ง
อ่ะเหลี่ยมนี้
กรรมการชูชาติเก้ากิจ
สรรชัยบิดเอาพระจันทร์ฉายล้มลงไปอยู่ล่าง
รับไว้ได้สวย
ดูครับชิงจังหวะแล้วครับคู่นี้ดูว่าเหลี่ยมใครจะดีกว่า
น่าจะมีแถมอีกแล้วก็หมดยกที่สองครับ
หมดยกที่สองครับดูภาพช้าครับแข้งซ้ายแข้งขวาของสรรชัยยกสามครับ
ฝ่ายจิ้มเจอขวาในราคาราคาเจ็ดเปอร์เซ็นต์กิโลครับ
หมดยกสามนี่พระจันทร์ฉายขยับต่อเจ็ดสี่
ซ้ายแล้วเบียด
นะครับ
ซ้ายสลับ
แม่ถือว่าแพงเหลือเกินแล้วครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันพระจันทร์ฉายนี่
สัญชัยเลยต้องเร่งเลยครับยกนี้
แม่
แม่ขืน
เป็นอาจารย์มวยรุ่นเล็กก็ว่าได้ครับ
ตั้งรับกัดฟันคุยอย่างนี้ไม่ค่อยดีครับพระจันทร์ฉายพยายามจะตีครับสัญชัยไล่แขน
ดูวงในครับสรรชัยพยายามจะ ใช้เหลี่ยมครับสู้กับความแกร่ง
แม่เจอดูครับพระจันทร์ฉายแกล็อกนี่แกล็อกเหนียวครับ
ความจัดจ้านของพระจันทร์ฉาย นะครับยอดมวยบางประกอบครับ อ่า ปัจจุบันนี้สรรชัยเลิกไปแล้วนะครับ
ดู
ไปเป็น
พอวางซ้ายนี่โต้ซ้ายคืน
ครูมวยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนพระจันทร์ฉายก็ยังยืนหยัด
นั้นทันทุกดอกทุกเม็ด
เป็นมวยค่าตัวเงินแสนนะครับ
จิ้มเด้ง
จนถึงปัจจุบัน นะครับตอนนี้ก็เป็นแชมป์หนึ่ง
เริ่มที่จะได้เฮครับสรรชัย
ร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ของเวทีมวยลุมพินีอยู่นะครับ เอาชนะคะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมน
ซ้ายขยับ
ชิงจังหวะกันแหละครับคู่นี้อาจจะไม่ใช่คู่ดุเดือดเลือดพล่านครับแต่ว่า
ไปแล้วจิ้มด้วยเข่าซ้าย สรรชัยลัดล่างแต่ดูครับพอลัดแล้วนี่ตีไม่ถนัดครับ
ดูที่ความสวยงามของการออกอาวุธครับ ดูที่เหลี่ยม เชิง
ยิ่งต่อยพระจันทร์ฉายยิ่งมั่นใจครับ
ดูที่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีครับ ดูครับพระจันทร์ฉายขยับเดินแบบแหมเดินแบบมีทรงแล้วครับ
ทีโอ้ ด้วยเข่าขวา
มีลูกถีบ
ล็อกในแล้ว
แม่เหลี่ยมของสรรชัยนี่คือลูกเก่งของสรรชัยเลยครับ
เจอเหลี่ยมของสรรชัยโอ้โหท่านรองส่งเสียงเลยครับ
หักเอาพระจันทร์ฉายล้มลงไป
นี่ครับรอมานานครับ
เป็นด่านอันตรายของรุ่นน้องแล้วครับสรรชัย
แต่ทำได้แค่เพียงดอกเดียวสรรชัยแล้วนี่ครับโอ้ได้อีกดอกหนึ่ง
นี่ครับโอ้โห กระชากมาเสียบแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่สรรชัยล้มลงไปอยู่ล่าง
แม่แต่ตัวเองนั้นล้มไปอยู่ข้างล่างครับ
เหลี่ยมดีเหลือเกินครับ
ทำได้อย่างนี้บ่อยๆนี่ท่านรองมีความสุขแน่ครับ
สรรชัยคนนี้
จิ้มเข้ามาจะ
โอ้โดนแข้งขวาของพระจันทร์ฉายโอ้โหดูครับ
แต่เจอแข้งขวาของพระจันทร์ฉายเข้าไป
เตะเน้นมากครับแล้วก็วงในกดลงมา
ฉายล็อกแล้วหมุนเหลี่ยมตี
แข็งด้วยกันทั้งคู่เลยครับวงในก็ตีกันลำบากหน่อยครับแบบนี้ เดินต่อครับ เจ้านนท์พระจันทร์ฉายหรือว่าเจ้าของฉายาฉายเป็นชุด
โต้ แต่ดูครับหลักเหลี่ยมของพระจันทร์ฉาย
นะครับ
คู่ต่อสู้เสียหลักระหว่างแข้งขวา
วงในล็อกสะพายแล่งตีกันไม่ได้ครับไล่แขนไล่ขาเก่งแบบนี้ เก่งทั้งคู่ครับ คืออาวุธนี่ทันกันแล้วครับก็เลยตีกันลำบากฮะ
เดินขยับแล้วก็สรรชัยต่อยแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวครับ
ใครผิดพลาดนิดเดียวนี่โอกาสแพ้สูงเลยครับคู่นี้ ขยับเดินเข้าหาครับ
ทั้งที่ตัวเองเป็นต่อแต่พระจันทร์ฉายก็ยังคงเดินเข้าหาแล้ว
แข้งขวาของพระจันทร์ฉายเดินขยันเปิดเกมแล้วครับได้ทรงได้อาการครับ
จับจังหวะวางแข้งขวาได้สวย
แข้งขวาติดบังสรรชัย
ซ้ายแล้วตั้ง
ดักแทงเข่าซ้ายครับ
นายไล่แขนหมุนเหลี่ยม
ดูครับวงใน แหมดูฮะ จะ
ไม่ยอมให้สรรชัยนั้นตีง่ายครับแล้วหมุนเหลี่ยมจนสรรชัยเสียหลัก
หนักไปทางระวังตัวกันซะส่วนใหญ่ครับ นี่ครับกระชากมาตีครับพระจันทร์ฉาย ชิงไหวชิงพลิบชิงเหลี่ยมกันอยู่ครับตอนนี้
เหลือบมองเวลานิดนึงครับ ดูความเก่าของพระจันทร์ฉายครับหมดยกที่สาม
นี่ครับหมดยกที่สามครับโอ้โหพระจันทร์ฉายขยับต่อถึง
หมดยกครับพระจันทร์ฉายต่อในราคาสี่ต่อหนึ่งช่วงตัวครับ
สี่หนึ่งเลยครับ อ่า ก็แฟนมวยก็เชื่อแล้วครับว่า
งานหนักของ สรรชัยแล้วครับต้องเดินต้องลุยต้องบู๊แล้วครับยกที่สี่ล็อกในแล้วพยายามกดลงมาตี
แกร่งกว่าครับ ปลายปลายบทเบียดไปแล้วนี่ยังไงก็ต้องดีกว่า ไหลต่อถึงสี่หนึ่งเลยครับ ติดตามยกสี่ครับ
แต่พระจันทร์ฉายนั้นใช้เหลี่ยมตัวเอ้าหูและเททิ้ง
อือหือนี่ครับพระจันทร์ฉายบิดเอา สรรชัยล้มลงไปอยู่ล่างครับ
ทำท่าจะกด
แม่สถานการณ์ เริ่มจะไม่สวยแล้วครับ
รับแล้ว
สำหรับทางด้านสรรชัยตอนนี้
สวนด้วยเข่าขวาหมุนเหลี่ยม ล็อกบนแล้วจิ้มเข่า
ดูครับ
สรรชัย
เริ่มจะคุมสถานการณ์ได้แล้วครับทางด้านพระจันทร์ฉายเหลี่ยมดีกว่าครับ
เหนื่อยหน่อยครับ ต่อยกับพระจันทร์ฉาย
แล้วก็แข็งแรงกว่านะครับ กินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดทีละหน่อยครับ
ในไม่กินนี่เรียบร้อยครับเพราะวงนอกนั้นดูเสียเปรียบ หมุนออกมาโอ้กดลงมานั้นได้เฮครับแล้วเด้งด้วยเข่า
ต้องเดินแล้วครับทางด้านสรรชัยถึงตอนนี้ รูปเกมเริ่มจะเป็นรองเยอะครับวงในล็อกลงมาเด้งตีครับ
อ่านี่ล็อกแล้วตี ดูครับ สรรชัยทำได้ดีแต่โอ้โหทำท่าจะได้เฮครับเจอพระจันทร์ฉายนั้น
มาดูครับจังหวะสุดท้าย โดนบิดล้มลงไปอยู่ล่างอีก จากจะได้เปรียบครับกลายเป็นเสียเปรียบ
ใช้เหลี่ยมบิด ล็อกในตี
สรรชัยพยายามจะเล่นเกมเดิน
เป็นรองนั้นถึงกับเงียบเลยครับเจอดอกนี้เข้าไป
ปั้มตีเข่า ดูครับแต่ว่าโอ้โหดูฮะพระจันทร์ฉายแข็งแรงเหลือเกินครับ
แล้วดูครับพอมาล็อกในพระจันทร์ฉายแก ตั้งกำแพง
โอ้แบบนี้ราคาไหลแล้วครับ
เบียดเข้ามาเจอแข้งขวา
แข้งขวาของพระจันทร์ฉาย
แล้วตั้งกำแพงซ้าย
โอ้โหดูฮะยิ่งชกยิ่งแกร่งยิ่งชกยิ่งแข็งแรงครับโอ้ไปกันใหญ่ครับ
ดันเข้าเชือกแล้วตีไม่ได้ครับแล้วเจอเหลี่ยมของพระจันทร์ฉายอีกครับ
มาเริ่มแข้งขาอ่อนแล้วครับสรรชัย
ราคานั้นแย่งกันต่อแล้วครับ
บทเบียดปะทะไปแล้วความแข็งแรงสู้ไม่ได้ครับ
นี่ครับพอเวลาแกฉายนั้นแกฉายเป็นชุดครับพระจันทร์ฉาย
แบบนี้ไปไกลแล้วครับสถานการณ์ราคาต่อรองบนเวที
พอรู้ว่าคู่ต่อสู้นั้น
อือหือดูฮะ
เริ่มอ่อนแรงนี่เริ่มเข้าทางแล้วครับวางแข้งซ้ายตั้งกำแพงแล้วแทงด้วยเข่าขวาแล้วถอยมาแทง
สมราคาครับสุดยอดมวยรุ่นเล็กครับ ฉายเป็นชุดพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทอง เก่งตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันครับ
ดูชนะน้อยให้เป็นชนะเยอะครับ
สู้ไม่ได้ครับไฟนี้ต้นๆนี่ยังดูคู่ขี้นะครับแต่ว่าพอเบียดไปแล้ว
ระยะอย่างนี้ครับ
ประกบไปแล้วนะครับ
หาดูได้ยากเลยครับ
พระจันทร์ฉายแข็งแรงกว่าเห็นชัดเลยครับ
อดีตนั้นเคยมีสุดยอดไอแอลอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์สิงห์ตะวันวี่สิงห์มณีครับ
นี่ครับสมฉายาเบอร์หนึ่งวันทรงชัยครับ สำหรับพระจันทร์ฉายคนนี้
ดูแล้วเพลินตา
นี่ครับอ่ะจังหวะนี้ล้มอยู่ล่างบ้างครับ พระจันทร์ฉายแต่ว่าราคานี่ไปไกลลิบแล้วครับ
เสียงครับ
เสียงเคลียร์แทบไม่มีแล้วครับตอนนี้ในเวที
ไม่ยอมง่ายๆนะครับ แต่ก็โอ้ดูครับ
โอ้โหดูครับแข้งขวาแล้วจับในล็อก
เข้ามานี่เจอแข้งซ้ายแล้วก็หวดแข้งขวาอีกดอกหนึ่ง
คอเอาไว้ครับ อ่า
ซ้ำลงไปที่รอยเดิมครับ
เริ่มจะแผ่วแล้วครับตอนนี้สรรชัย
สรรชัยออกการเลยครับ
สู้ได้ดีแค่ช่วงสามยกนะครับแต่พอยกสี่นี้โอ้โห
สองดอกนี้ถึงฎีกาครับ
แผ่วแล้วครับ
พยายามจะใช้เหลี่ยม
เหลี่ยมของสรรชัยก็ยังมีนะครับแต่ว่า
แต่ราคานั้นไปแล้วอู้นี่ครับวางแข้งซ้าย
อาวุธมวยสู้ไม่ได้ครับ โดนแข้งซ้ายของพระจันทร์ฉายเข้าไปอีก
อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่ครับ
ไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้ สถานการณ์ตอนนี้พระจันทร์ฉายคุมเกมได้หมดครับหมดยกที่สี่ครับ
หมดยกครับ
พระจันทร์ฉายต่อไกลลิฟครับหกสิบหนึ่งโอ้โห
ไปต่อในราคาหกสิบช่วงตัว
อ่าแบบนี้ก็ตามลำบากเลยครับสรรชัย
ค่อนข้างจะแพง
พยายามจะฮึดต่อยหมัด
เป็นงาน
นะครับ
หนัก
แต่ว่า
ใช่แล้วครับยกสุดท้าย
ตัวเองไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับ
ต้องออกมาต่อยหมัด
เก่งกับใครได้ครับแต่ว่าพอมาเจอกับพระจันทร์ฉายแล้วนี่โอ้โห ไปไม่เป็นครับสรรชัย เคยเอาชนะพวกหนุ่มเทศบาลโอ้โดนเตะก้านคอครับ
ลีลา แล้วเจอเข้าไปเมาเลยครับ
โดนบริเวณปลายคางถึงกับวูบเลยครับ
หลวมเข้ามาจะต่อยหมัดนี่เจอแข้งซ้ายของพระจันทร์ฉายเข้าไป
นี่ครับพระจันทร์ฉายก็ไม่อยากจะทำแล้วครับ
ดอกเดียว
อือหือนี่น็อกได้น็อกเลยนะครับแต่ว่า
ปิดเกมครับ และสรรชัยก็
สปิริตครับ
สารภาพ
แม่เพื่อนร่วมอาชีพไม่เอาดีกว่าครับไม่อยากจะน็อกครับ
มือสงบศึก
อืม แม่ตวัดแข้งขึ้น ไปโดนบริเวณปลายคางครับ
เป็นรอง
ไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้
ก็เรียบร้อย
พระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองครับยังโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามอีกหนึ่งไฟครับ
ของลูกผู้ชาย
กรรมการชูมือให้เอาชนะคะแนนทางด้าน
ฉายปอเพชรน้ำทองครับแจ้งเกิดสำเร็จคะแนน
สรรชัยศิษย์สารวัตรจีได้อย่างขาดลอย
ชัย สารวัตรจีลงมาขาดลอย